พ้อกับผู้บ่าวเจแปนตอนเช้าๆครับ บรรยากาศไปเฮ็ดงานครับ ตอนนี้ผู้บ่าวเจแปนเดินทางไปเฮ็ดงานครับผม ตอนนี้ กะ ประมาณตีห้าครึ่งครับ ฟ้าวไป เฮ็ดงานยามมื้อเช้า คนจั่งบ่หลายครับ ขึ้นรถไฟ ตอนนี้คนบ่ทันมี คนบ่ทันพลุ่งพล่านปานใดครับ ฟ้าวไป เดี๋ยวมันเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศ ถนนหนทางโล่งครับยามมื้อเช้า คนยัง มีคนย่าง คันออกออกแต่เช้าก็ ดีอย่างล่ะครับ คนบ่คนบ่หลาย ออกสายน่ะคนหลายญี่ปุ่น มีร้านซูชิร้อยเยนครับ ถนนหนทางสบายครับ สะดวกสบายเลยครับ ถนนโล่งสบายสบายครับ มีรถเช่า เดินทางไปเที่ยวรถเช่า สบายดี บรรยากาศยามเช้า อากาศสบายสบายเย็นสบาย ตอนร้อนก็ร้อนคักเดะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ บ่าวเจแปนฝากช่องแหน่เด้อครับ ช่องน้องใหม่ครับ เดี๋ยว มีหยังดีๆก็สิอัปเดตให้เบิ่งครับ บรรยากาศ เช้านี้ที่ญี่ปุ่นครับ สวัสดีครับ